เอาละครับทุกคน วันนี้เรามาอยู่ใน Noob To Pro EP ที่เท่าไหร่วะ แป๊บนึงดูแป๊บ5ไม่ใช่ EP ที่แล้ว EP ที่5ไอ้น้อง โอเค วันนี้เรามาอยู่ใน EP ที่ 6 นะครับ ซึ่งก่อนที่เราจะไปเริ่มคลิปกันเนี่ย เราก็มาอ่านคอมเมนต์ก่อน ซึ่งมีประมาณ 28 คอมเมนต์ ซึ่งเยอะมาก มาเริ่มคอมเมนต์แรกกันเลยดีกว่า อ่านยากโคตรเลย เอาเป็นว่าผมขอไม่อ่านชื่อ ละกันนะครับ เอาจริงๆนะครับ ผมมองว่าเก็บ Stardust สะสม Stardust ไปเรื่อยๆ เราควรเลิกกลับมา rerun นะครับ ตัวนี้ควรมีอยู่ในกระเป๋าผู้เล่นใหม่ๆทุกคนนอกหมายถึงโดเรมอนหรือเปล่าคูเลอร์นี่ที่มันหัวโล้นๆตัวสีฟ้ามีหาง โดเรมอนแน่นอนเนาะ แล้วก็ น้องเหมยนะครับ เดี๋ยวนี้XSTeam พัฒนาไวเพิ่มสู้ๆค่ะขอบคุณนะครับขอบคุณเช่นเดิม แล้วก็ จากน้องงงดิบผมใครหนึ่งมาช้าแต่มานะ ผมก็งงเหมือนกันสองแล้วก็จากราชันปูนะครับทำเรื่อยๆนะครับ ผมติดตามอยู่ครับ ถ้าดีพี่เอาการ์ดเป็น leader ครับจะ boost เงิน 7%ไหนอ๋อนี่ เอาผมได้การ์ดมาจากส่วนไหนของโลกวะ น้องเขาบอก boost เงิน 7%ก็ใส่เลยสิครับรออะไร อ๋อ นี่ไง มันจะบอกว่า Attack Boost บวก 10%นะครับ แล้วก็ 7%โบนัส น่าจะเป็นโบนัสเงินเหมือนที่น้องเขาบอกนะครับ น้องจากน้องทีทุสโดมิชัยนะครับ หรือน้องเคนนี่เองก็คือ ถ้าตอนนี้ควรเลือกเป็น Rich ครับ จะได้ 500 Stardust ซึ่งผมก็เลือกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ จาก0 Stardust กลายเป็น 500 แล้วผมก็ใส่โค้ดเข้าไปนะครับ ถ้าจะไม่ผิดจะเป็นโค้ดปัจจุบันน่าจะได้ประมาณ 250 มั้ง อาจจะมีส่วนตัวอยู่ 50 Stardust ก็ รวย ตอนนี้รวยมาก โอเค ก็อันนี้ก็คือ gem Stardust ที่ได้มาทั้งหมดนะครับ 800 ซึ่งเราจะไปสุ่มโดเรมอนกัน ตอนนี้ก็โดเรมอนยังไม่มี เพราะฉะนั้นเราต้องเปลี่ยน ไปสุ่มอย่างอื่นก่อน ซึ่ง มันก็มีตู้ใหม่มาครับ เป็นตู้โมลี่กับ มันชื่ออะไรวะ มันชื่อแบบไอลืมชื่อ อ๋อเมลิโอดัสกูเป็นตู้สองตัวนี้นะครับ ซึ่งถ้าผมสุ่มอย่างเงี้ย ผมจะสุ่มสัก4รอบนะ สัก4ที ถ้าไม่ได้ก็คือไม่เอา เราเข็ด จากรหัสหลักรหัสรองแม่งออกรัวๆ มาดูกันว่ารหัสนี้จะออกไหมกดเลยนะครับโอ้สีฟ้าไปเลยนะครับ เซเบอร์ มี5ดาวแล้ว เอ้ย ออกัสมีแล้ว อันตัวนั้นก็ต้องใช้เหมือนกันนะ กาละ เมอร์ลิน แอตตา เมริโอดัช ฮะ คิริโตะเหรอเนี่ย เพิ่งรู้เลย ตอนแรกคิดว่ามาจากเรื่องวันพีชชื่ออะไรวะ โรบิน โซลูอ๋อหมดแล้วเหรอ ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลย หมดเร็วเงินเหรอ กดอีกนะครับ เหลืออีกตั้ง2รอบ เมทัลไนท์เกลือ จะเกลือเกินไปแล้วนะ บากี้โซลูละสามโอ้เกลือมะเกลืออยู่แต่ว่า เราค่อนข้างที่จะไม่มีเดี๋ยวมาดูกันครั้งนี้จะเป็นอะไรสีฟ้าเอ้ยแปลงร่างนารูโตะอิจิโกะแปลงร่าง ลูฟี่แปลงร่าง ซู เอ้ยผมมีการแอบดึงสีด้วยนะเมื่อกี้ ใช่ป่ะไม่เคยเห็นเหมือนกันซาสึเกะเจโนส5 ดาวเห็นน้องบอกมันตึงอยู่นะเห็นน้องเคยพูดอยู่ในคอมเมนต์มาอ่านหมดนะครับทุกคอมเมนต์โคตรส้มเจอ เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย เพื่อนมันเอาจังวะเฮ้ยเฮ้ยรหัสหลอกมันโหดจังวะรหัสหลอกเนี่ยรหัสหลอกมันโหดโคตรอันตรายเลยทุกคนเอามาอีกรอบสุดท้ายนะครับเป็นรอบฟรีกดเลยครั้งนี้ขอดูอีกรอบหนึ่งฟ้าโอ้เกลือเกลือเกลือไปเลยไปเลยไม่ได้แน่นอนครับการันตีจบนะครับโกคูกดเร็วเลยนะทุกคนน่าจะเกลืออยู่ เกลือไม่เป็นไรถือว่าค่อนข้างที่จะคุ้มมากเพราะว่าแบบ ดูนะที่ราชเชี่ยเนี่ย มันทำกับพี่เกินไปอ่ะไหนวะเอาสักอ่ะนี่นะพายต้องการเป็น7 ดาวก่อนใช่ไหม เอ้ยมันน่าจะได้เลยป่ะทุกคนเนี่ยอ่ะงั้นเอาอย่างนี้อ่ะนี่ครับตัวละครที่เราจะทำ7 ดาวก็คือนี่โมลี่มีแล้วนี่มีอีก Second Hand 2 7 ดาวโซโล7 ดาวกัต7 ดาวอิจิโกะ7 ดาวคาตาคุริ7 ดาวทันจิโร่7 ดาวไอ้เหี้ยเกม ถามจริงมึง พูดเล่นบ่อยไอ้เหี้ยพูดเล่นบ่อยโคตรโหดโคตรตึงนะครับใช่แล้วก็ผม ทำการสุ่มมาได้แอตตานะครับซึ่ง ใช้เพชรเยอะมาก ก็สามารถทำขึ้นได้แล้วก็ วันนี้ผมว่าจะทำให้เสร็จนะครับแอตตาแล้วก็ผมมีคลิปที่ทำการสุ่มแอตตาเดี๋ยวเข้าไปดูกันสักครู่นึงนะครับฟุ๊บเอาละครับทุกคนคลิปนี้มาก่อนการนะครับคือตัวละครอย่างแอตตามันดันมาตู้วายซึ่งเป็นตัวละครหนึ่งที่ เป็น meta ณปัจจุบันถ้าผมจำไม่ผิดนะก็คือผมก็คงต้องสุ่มเก็บเอาไว้แหละครับก็กดเลยแล้วกันไม่สนลูกใครทั้งนั้นมาออกไหม รู้สึกเกลือไงไม่รู้เลยว่ะอ๋อใช่คือสรุป ของนะครับที่ผมเปลี่ยนก็คือ list เหมือนที่น้องเคนเขาบอกก็คือเลเวลกลายเป็น68เรียบร้อยโอเคนะผมจากอนาคตก็น่าจะบอกก่อนหน้านี้แล้วล่ะมั้งกดเลยมา เกลืออีกรอบ เกลือเฮ้ยจริงจังไหมเนี่ยอีกรอบเฮ้ยต้องเอาการันตีเลยไหมเนี่ยเฮ้ย inventory เต็มด้วยแล้วประเด็นคือเฮ้ยจริงจังไหมเนี่ยจะให้ผมมา รอบแรกการันตีนะครับรอบแรกการันตีมาแล้วตัวหนึ่งโอเคแอตตาโอ้ยกินเยอะแล้วเนี่ยถ้าเราโดนการันตี มันต้องใช้ทั้งหมดกี่ตัวครับมันใช้ทั้งหมด EVO ใช้6ตัวนะอันนี้ใช้23ตัวโอ้ทุกคนเหนื่อยผมพูดเลยถ้าเราโดนการันตีภายใน10,000เพชรก็เท่ากับเราน่าจะเสียนะครับไม่ได้เหมือนจะได้กลิ่นว่าจะโดนการันตีตัวที่2ละเฮ้ยเกมเอาจริงไหมเนี่ยเกมเฮ้ยเพิ่งมาตัวเดียวนะครับแล้วคือประเด็นคือโอ้ my god เกลือว่ะรู้สึกได้เลยไม่รู้สึกเริ่มได้กลิ่นแล้วว่ามันเกลือแน่นอนฟีดก่อนไม่งั้นเดี๋ยวเจมไม่พอนะครับเอาตัวพวกนี้ไปก่อนเดี๋ยวเพิ่มช่องเลยแล้วกันมาเถอะนะขอร้องละ มาแล้วสวยเมื่อกี้โดนอ๋อไม่โดนการันตีแสดงว่าได้อีกรอบนึงขอมาอีกรอบนึงมาอีกรอบนึงไม่ได้นะครับ 2% นี่ออกยากมากมาอันนี้ได้การันตีนะครับสวยตัวหนึ่งอ่ะเรามี3ตัวกับอีก 5,700 เราต้องการ อีกนิดหนึ่งหมื่นน่าจะพอมั้งมา ขอไม่การันตีเย้ย ไม่ออกเลยทุกคน 4,000 แล้วเฮ้ยทุกคนถ้าเราไม่ได้แบบว่าไม่ได้2ตัวภายในการันตีอันเดียวอาจจะค่อนข้างโดนแล้วนะผมมาไม่พอว่ะ 10,000 เพชรน่าจะไม่พอแล้วนะครับตอนนี้เรียบร้อยการันตีมาแล้วตัวที่2มาแล้ว2,800 เพชรต้องได้อีก2ตัวไม่ออกไม่ออก ขอร้องละไม่ออกว่ะทุกคนไปไล่ฟีดดีกว่านะเดี๋ยวเพชรเราไม่พอทุกคนเอาพวกนี้ไปก่อนก็เรียบร้อยเดี๋ยวเราขายตัวไอ้พวกนี้ก่อนได้มาเยอะมากฟีดเลย ปึ๊บ มาลูกพ่อออกมาก่อนการันตีได้ไหม450 900มัน900 1,800 1,800ก็ได้4รอบพอดีการันตีพอดีเป๊ะๆซึ่ง ผมมองว่าเราต้องการแอตตาเพิ่มอีกตัวหนึ่งเพื่อก่อนจะการันตีออกมาเถอะ เราเหลือ3รอบมาไม่มาว่ะทุกคนมันไม่มาว่ะโอเคอันนี้คือการันตีแล้วนะครับสรุปแอตตาไม่ออก ไม่น่าจะออก2ตัวพร้อมกันนะครับเอ้ยไอเชี่ยมันออก2ตัวพร้อมกันทุกคน <laughs> มันกินเพชรไป 10,000 เพชรเลยนะและคือแบบว่ามาตัวสุดท้ายพอดีด้วยทุกคนไหนดูสิ1 2เอ้ย6ตัววะอีโวเป็นสกูอิสแลนด์นะครับก็คือด่านไหนวะผมไม่แน่ใจว่าเดี๋ยวผมขอไปดูแป๊บหนึ่งนะด่าน story ใช่ไหมนะเดี๋ยวเข้ามาแล้วนะแล้วก็มาดูตรงนี้สกู ที่เขตโซดันเจียน ดูเหมือนจะไม่ได้อยู่โลกนี้นะครับ มันเป็นตัวละครจากไหนอ่ะเอาเป็นว่าผมยังไม่รู้ครับก็ถ้าใครรู้ก็ฝากคอมเมนต์กันมาด้วยนะครับโอเคก็โอเคน่าจะมีแค่นี้นะครับเดี๋ยวผมตัดไปถึงปัจจุบันเลยนะครับบ๊ายบาย อ่ะก็ถ้ามาถึงตรงนี้ก็แสดงว่าดูคลิปตอนจบแอตตาเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้ผมจะทำแอตตาให้ได้ตัว6ดาวนะซึ่งปัจจุบันยังเป็นตัว meta อยู่นะครับก็ทำไม่ยากเดี๋ยวเราไปตรง story กันก่อนวันนี้ผมยังไม่อยากไป story เยอะเว้ยเพราะว่ามันยังไม่มี XP คูณ2รอ XP คูณ2นะครับค่อยลง story สุลต่านเรียกพี่อยู่แล้วไอ้น้องนี่แน่ อีกรอบหนึ่งอีกรอบนี่ โคตรรวยอันนี้นะครับ เราต้องผ่านด่านนี้ด่านไหนวะด่าน12สกูอินแลนด์นะครับเป็นเราต้องได้ไอตัว 5% เนี้ยถ้าจะไม่ผิดน่าจะ6ตัวหรือ8ตัวนี่แหละซึ่ง ไม่ยากมั้ง ก็น่าจะใช้เวลาอยู่งั้นเดี๋ยวผมขอเวลาทำสักครู่หนึ่งนะครับ ไว้เจอกันโอเคทุกคน ก็ ขาดมาจากเวล70กว่าไป81มาดูกันว่า จะได้ไหมก็ผมทำการเล่นโดยที่ผมไม่ออกมาเลยนะครับก็ได้ดูแต่เลเวลตัวเองที่แบบขึ้นพรวดพลาดพรวดพลาด มาดูกันว่าจะได้ไหมครับอ๋อใช่ผมออกมาเพิ่มสล็อตอีกทีหนึ่งนะคือถ้าผมจะไม่ผิดตอนนั้นเหมือนมันใกล้จะเต็มหรือเปล่าไม่แน่ใจก็เลยแบบโชว์รวยเพิ่มไปอีก50อันนี้มาบวกไว้ก่อน อ่ะนี่เราได้ วิสาดเอามาต้องชื่อวิสาดใช่ไหมอ่ะ วิสาดเราได้มาตัวหนึ่งก็ขาดอีกล้านตัวต้องอีโวจากไอ้นี่เป็นไอ้นี่ไอ้นี่เป็นไอ้นี่ไอ้นี่เป็นไอ้นี่6ตัวไม่พอแน่เลยทุกคนอ่ะมาลองดูก่อนนะครับ เอาไม่ใช่งั้นแสดงว่าต้องจากไอ้นี่เป็นไอ้นี่ไอ้นี่เป็นไอ้นี่นะครับแฮ่ จากไอ้เนี่ยกลายเป็นไอ้ตัวน้ำเงินเมื่อกี้แล้วก็ค่อยเป็นไอ้นี่อ่ะมางั้นต่อเลยได้อีโวยูยูยูอะไรยูยาวนะครับ จะได้ไหมเนี่ยทุกคนถ้าไม่ได้เนี่ยผมจะไปกดต่อนะเงย เหมือนจะไม่พอผมว่าไม่พอว่ะ ไป80กว่าแล้วยังไม่พอแล้วเนี่ยฮัลโหลเกม โอ้โห หวานเจี๊ยบเลยอันยังมีพวกเฮ้ย มีสิทธิ์พออยู่นะถ้าเราขยันอัพไอ้ตัวเนี้ย เดี๋ยวรีบทำนะครับจะได้ ร่ำรวยกันนี่ไง แล้วมาผิดตัวไอ้นี่มันจากไหนวะเนี่ยโอ้ my god ไม่พอจริงๆด้วยทุกคนเหมือนเราจะได้มาทั้งหมด4ตัว โอ้ไม่นะเกม ฉันกล้าทำกับผู้เล่นใหม่อย่างนี้ได้ไงถึงมึงจะให้7ดาวมาเยอะโคตรๆแต่การที่จะลงไอ้เหี้ยแอตตาเยอะขนาดนั้นมึงโอ้ my god โอเคงั้นก็ผมก็คงต้องลงต้าอีกสักแป๊บหนึ่งใหญ่ๆมันใช้กี่ตัวนะเรามี4นะ เรามี4เรามี4มาดูกันว่า มันใช้7ไข่3ตัวนะครับโอเคงั้น เดี๋ยวผมมาสักครู่นึงครับฟับ โอเค น่าจะครบเป็นที่เรียบร้อยนะครับโอเคมาตัวแรกก่อนเลย มาอันนี้ตัวที่6นะครับเมื่อผมสุ่มได้ตอนลงแล้วมันได้มาเพิ่มอีกตัวหนึ่งซึ่งค่อนข้างที่จะตึงเลยโอเคมาตัวสุดท้าย EVO เฮ้ยอย่าบอกนะว่าไม่ได้อะ EVO เฮ้ยพออยู่ที่แปลว่าพอเออ โว ฮ่า น่าจะครบเป็นที่เรียบร้อยนะครับแอนตี้ มา เรียบร้อยอัปเกรด สวยครับ เราได้ตัวละคร meta ตัวแรกในรหัสเราเป็นที่เรียบร้อยกับตัว7ดาวที่ไม่รู้มีกี่ตัวเป็นล้านเลยโอเคก็ผมว่าอยากจะทำให้มันคลิปนานกว่านี้นะครับแต่ด้วยความที่ผมลง story ไอ้ด่านเมื่อกี้นานมาก เวลเพิ่มขึ้นมาเยอะมากนะครับเดี๋ยว คลิปหน้าจะเป็นการลง raid แล้วก็ไปโลก2แล้วกันนะครับเพราะว่า คลิปนี้ก็นาน นานนานมากนานนานจนเหนื่อย โอเคก็คลิปนี้ก็น่าจะมีเท่านี้นะครับถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ See you.